สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอแผนรายได้ของบริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลจำกัด ซึ่งเป็นแผนที่ทำง่าย ไม่ต้องรักษายอด มีความยุติธรรม ตำแหน่งและรายได้แซงกันได้ การสมัครสมาชิกค่าสมัคร 195 บาทครั้งเดียวตลอดชีพ ซื้อสินค้า 2 ชิ้น 5,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ รายได้ได้รับจากการขายปลีก 20-80% รับโบนัสรายวัน 1,000 บาทถึง 15,000 บาทต่อวัน โบนัสรายเดือนรับ 10,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน โดยรับเป็นเช็คเงินสดของธนาคารกสิกรไทย บริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลเปิดทำการมาเมื่อปีพ.ศ. 2546 นับถึงปีปัจจุบัน พ.ศ. 2556 ก็เป็นเวลา 10 ปีผ่านมาแล้ว ตัวแทนจำหน่ายที่มีรายได้เดือนละ 1 ล้านบาทขึ้นไป มีมากกว่า 30 คน ตัวแทนจำหน่ายที่มีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนมีมากกว่า 1,000 คน ตัวแทนจำหน่ายที่มีรายได้หลักหมื่นต่อเดือนมีมากกว่า 20,000 คน การสมัครสมาชิกบ้านสมุนไพรชัยมงคล สามารถเลือกสมัครได้ 4 แบบคือแบบ 1 ศูนย์ธุรกิจ ซื้อสินค้า 2 ชิ้น ราคา 5,000 บาท แบบ 3 ศูนย์ธุรกิจ ซื้อสินค้า 6 ชิ้น ราคา 15,000 บาท แบบ 7 ศูนย์ธุรกิจ ซื้อสินค้า 14 ชิ้น ราคา 35,000 บาท และแบบ 15 ศูนย์ธุรกิจ ซื้อสินค้า 30 ชิ้น ราคา 75,000 บาท การสมัครทำธุรกิจของบ้านสมุนไพรชัยมงคล สมาชิกที่สมัครแล้วสามารถสมัครซ้ำอีกครั้งหนึ่งใต้สายงานของตนเองได้ ไม่จำกัดครั้ง การสมัครแบบ 1 ศูนย์ธุรกิจ ค่าสมัคร 195 บาท ซื้อสินค้า 5,000 บาท รวม 5,195 บาท ก็จะได้รับสินค้า 2 ชิ้น ถ้าเราแนะนำกกับขอเข้ามาทำธุรกิจ เราวางกไว้ที่ฝั่งซ้าย วางขอไว้ที่ฝั่งขวา สมมุติว่ากกับขอซื้อสินค้าคนละ2 ชิ้น ก็จะถือว่า ซ้ายกับขวาจับคู่กันได้1คู่ บริษัทก็จะจ่าย โบนัสให้ กับเราเป็นเงิน 1,000 บาท วันต่อมา กไปแนะนำ A กับ B A ซื้อ2ชิ้น B ซื้อ2ชิ้นก็จับคู่กัน1คู่ กก็ได้รับ 1,000 บาท วันเดียวกัน ขอไปแนะนำ C กับ D C ซื้อสินค้า2ชิ้น D ก็ซื้อสินค้า2ชิ้นในวันนั้น ก็จะจับคู่กันเป็น1คู่ ทำให้ขอมีรายได้ 1,000 บาท ส่วนตัวเราเองที่อยู่ด้านบน ในวันนั้นจะมีผู้สมาชิก ซื้อสินค้า รวมฝั่งซ้าย4ชิ้น ฝั่งขวา4ชิ้นจับคู่กันเป็น2คู่ เราก็จะมีรายได้ 2,000 บาท วันต่อมา มีสมาชิกใหม่เข้ามา ฝั่งซ้าย4คนฝั่งขวา4คน ซื้อสินค้าคนละ2ชิ้น ก็เป็นซ้าย8ขวา8จับคู่กันได้4คู่ ตัวเราก็จะมีรายได้ 4,000 บาท บริษัทกำหนด ให้จะจ่ายไม่เกินวันละ15คู่ต่อรหัส คือไม่เกินวันละ 15,000 บาท สมมุติว่า แต่ละวัน เราได้รับรายได้ วันละ 15,000 บาท ใน1เดือนก็จะเป็นเงิน 450,000 บาท การสมัครแบบที่2แบบ30ธุรกิจ ตัวเรา จะมีอยู่3รหัสด้วยกัน คือ01 02 03 การลงทุนรหัสละ 5,000 บาท 3 รหัสก็เป็นเงิน 15,000 บาท รวมกับค่าสมัครสมาชิกอีก195 บาทก็เป็นเงิน 15,195 บาท ก็จะได้รับสินค้าจำนวน6ชิ้น ระบบจะตรวจสอบ ว่ามีการจับคู่จ่ายในสายงานของ เรา หรือไม่ ก็จะพบว่า ในวันที่เราสมัครนั้น ฝั่งซ้ายเรา02เนี่ยมียอดซื้อ2ชิ้น และฝั่งขวาเรา03มียอดซื้อ2ชิ้น ก็จะเป็น1คู่ บริษัทก็จ่ายผลตอบแทนให้เราที่รหัส01จำนวน 1,000 บาท วันต่อมา A สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก เราจัดไว้ที่ฝั่งซ้าย B สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกเราจัดไว้ที่ฝั่งขวา ทั้งสองคนสมัครแบบ30ธุรกิจเช่นเดียวกับเรา เราก็จะมีรายได้ จากการที่ A สั่งสินค้า 6 ชิ้นและ B สั่งสินค้า 6 ชิ้น รวมเป็น3คู่เราก็จะมีรายได้ในวันนั้น 3,000 บาท วันต่อมา กสมัครเข้ามาใหม่เราจัดไว้ที่ฝั่งซ้าย A กับกก็จะจับคู่กัน ฝ่ายละ 6 ชิ้น เรา02ก็จะได้รับ 3,000 บาท วันเดียวกันนั้นขอสมัครเข้ามา ขอกับ B ก็จะจับคู่กัน ฝ่ายละ 6 ชิ้นก็จะเป็น3คู่ เรารหัส03ก็จะได้รับ 3,000 บาท ส่วนรหัส01ดูที่ฝั่งซ้ายก็จะเห็นว่าวันนี้มีมาใหม่ 6 ชิ้นคือจากก และมาใหม่ 6 ชิ้นคือจากขอก็จะเป็น3คู่ ก็ได้รับ 3,000 เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราทั้ง3รหัสมีรายได้รวมกันเป็นเงิน 9,000 บาท ถ้ามีรายได้ เต็ม 15,000 บาทต่อวันทั้ง3รหัสก็จะเป็นเงินถึง 45,000 บาทต่อวัน คิดเป็นเดือนก็เป็น 1,350,000 บาทต่อเดือน การสมัครแบบที่3คือแบบ7ศูนย์ธุรกิจ ลงทุนรหัสละ 5,000 บาท 7 รหัสก็จะเป็นเงิน 35,000 รวมกับ ค่าสมัครสมาชิก195 บาทก็จะเป็นเงิน 35,195 บาท ได้รับสินค้า14 ชิ้น และได้รับเงินคืน 5,000 บาท มีโอกาสในการสร้างสายงาน8สายงาน การได้รับเงินคืน 5,000 บาทเกิดจาก เรา 02 มีรายได้จากการจับคู่ของ 04 กับ 05 1,000 บาท เรา 03 มีรายได้จากการจับคู่ของ 06 กับ 07 1,000 บาท และเรา 01 คะแนนฝั่งซ้ายคือ 3 ชิ้น 6 ชิ้นนะครับ ฝั่งขวาคือ 6 ชิ้น เป็น 3 คู่ก็ได้รับ 3,000 บาทก็จะเป็นเงิน รวม 5,000 บาท วันต่อมามีผู้สมัครเข้ามาใหม่คือ A B C D อยู่ฝั่งซ้ายและกขคงอยู่ฝั่งขวา ทุกคนสมัครแบบ1รหัสซื้อสินค้า2ชิ้น ก็จะทำให้เรา04มีรายได้จากการจับคู่จ่าย 1,000 บาท 05 1,000 บาท 06 1,000 บาท 07 1,000 บาท ถ้าทั้ง7รหัสมีรายได้เต็ม 15,000 บาทต่อวัน ก็จะเป็นเงินถึง 105,000 บาท ต่อวัน และ รวมเป็น 3,150,000 บาทต่อเดือน การสมัครแบบที่ 4 คือแบบ 15 ศูนย์ธุรกิจหรือแบบโมบาย ลงทุน รหัสละ 5,000 บาท 15 รหัส ก็เป็นเงิน 75,000 บาท รวมกับค่าสมัครสมาชิก 195 บาท ก็เป็นเงิน 75,195 บาท เราจะได้รับเงินคืนทันที จากการจับคู่จ่าย ของเราเองเป็นเงิน 17,000 บาท และได้รับสินค้า 30 ชิ้น การได้รับเงิน 17,000 บาทเกิดจาก การจับคู่จ่ายของเราเอง 04 รับ 1,000 05 รับ 1,000 06 รับ 1,000 07 1,000 รหัส 02 3,000 รหัส 03 3,000 และรหัส 01 7,000 รวมทั้งสิ้น 17,000 บาท การสมัครแบบโมบาย เราจะมีโอกาสในการสร้างสายงานถึง 16 สายงาน และ ได้รับรายได้เพิ่ม จากการที่เป็นโมบายนี้นะครับโดยการที่ถ้ามี ผู้สมัครเข้ามาใหม่ใต้โครงสร้างของโมบายนี้ และเขาซื้อสินค้า2ชิ้น ก็จะได้รับเพิ่ม รหัสละ100 บาท สมมุติว่าในวันเดียว มีผู้สมัครข้างล่างใต้โมบาย 16 รหัส ก็จะได้รับเงินเพิ่ม จำนวน 1,600 บาท โดยไม่รวมกับค่าจับคู่จ่ายซึ่งได้รับ คู่ละ 1,000 บาทอยู่แล้ว ถ้ามีรายได้ 15,000 บาทครบทั้ง 15 รหัส ก็จะเป็นเงินถึง 225,000 บาทต่อวัน หรือ 6,750,000 บาทต่อเดือน นอกจากจะจ่ายโบนัสเป็นรายวันแล้ว บริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลยังจ่ายโบนัสเป็นรายเดือน โดยคิดจากยอดสะสม การซื้อสินค้าของทีมซ้ายและทีมขวาของเรา การรับโบนัสก็เพื่อรับรายได้เพิ่ม จากยอดซื้อ จำนวน 5% ของยอดซื้อ ทั้งหมด บริษัทจะจ่าย รายได้รายเดือนเริ่มจาก ตำแหน่งมรดก ก็คือการที่ทีมฝั่งซ้าย มียอดซื้อสินค้าสะสมครบ 1,000 ขวด และ ทีมฝั่งขวา มียอดซื้อสินค้าสะสมครบ 1,000 ขวดเช่นเดียวกัน ก็จะแต่งตั้งเราเป็นตำแหน่งมรดก และจ่าย รายได้เป็นโบนัสรายเดือนเดือนละ 1,000 บาท และเมื่อสะสมครบ 2,000 ขวดข้างซ้ายและ 2,000 ขวดข้างขวา ก็จะแต่งตั้งเป็นตำแหน่งเดอะสตาร์ เราก็จะรับรายได้ 20,000 บาทต่อเดือน และสะสมครบ 6,000 ขวดข้างซ้าย 6,000 ขวดข้างขวา ก็จะแต่งตั้งเป็นตำแหน่งเดอะมูน รับรายได้ เดือนละ 50,000 บาท และเมื่อสะสมครบ 11,000 ขวดข้างซ้าย และ 11,000 ขวดข้างขวา ก็จะแต่งตั้งตำแหน่งเป็นเดอะซัน รับรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนทุกเดือน การสร้างธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จ เราจะต้องทำการศึกษาคุณสมบัติของสินค้า ทำการทดลองใช้แล้วก็ใช้ดีบอกต่อ ซึ่งจะทำให้เกิดการซื้อขายสินค้าขึ้น เราทำการจัด ประชุมพบปะแนะนำสินค้าตามหมู่บ้านต่างๆ ชุมชนต่างๆ ทำการแนะนำแผนรายได้และรับสมัครสมาชิกใหม่เพื่อให้ธุรกิจเติบโต เข้าประชุมที่เซ็นเตอร์ต่างๆอยู่เสมอ การตรวจสอบสายงานและเช็ครายได้ของ บ้านสมุนไพรชัยมงคล สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บ บ้านสมุนไพร system.com จากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ออสเตรเลีย เพื่อวิเคราะห์ว่า 3 ปัจจัยที่สร้างความสำเร็จในระดับสูงมีอะไรบ้าง สมมุติถ้าความสำเร็จเท่ากับ 100% การเป็นผู้บุกเบิกจะมีผลถึง 70% ที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จ การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมีผล 25% และการเป็นนักสู้มีผล 5% ดังนั้น การเป็นผู้บุกเบิกย่อมมีผลสูงที่สุด จึงอยากให้ท่านได้ สำรวจตรวจสอบดูในชุมชนหมู่บ้านตำบล อำเภอของท่านว่า ในอำเภอที่ท่านอยู่อาศัยนั้นตำบลหมู่บ้านนั้น มีผู้จำหน่ายสินค้าของบ้านสมุนไพรชัยมงคลหรือยัง ถ้ายังถ้าท่านเริ่มเป็นคนแรก โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในฐานะผู้บุกเบิก มีมากถึง 70% พบกันที่ความสำเร็จของทุกคน ขอได้รับความขอบคุณจาก เว็บไซต์บ้านสมุนไพรทีม .com ผมขอจบคำบรรยาย แผนรายได้บริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลเพียงเท่านี้ครับ